สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์TEERAMATEพ่อนกฟีนิกส์นะครับ จะมาสอนการล็อกกำไรนะฮะหรือล็อก profit นั่นเองนะครับ วิธีการง่ายๆเลยก็คือนะครับ เมื่อเราเข้าคำสั่งแล้วนะฮะ ในส่วนราคาที่เราคิดว่า ราคามันจะ เข้าซื้อแล้วราคาดิดขึ้นไปนะฮะ ก็คือในโซนที่เป็นแนวรับนะครับ ยกตัวอย่างเช่นออเดอร์นี้นะครับ คือราคาลงมาปั๊บนะฮะแล้ว เราเข้าซื้อแล้วราคาขึ้นไปนะครับ เรากำไรแล้วเราก็ทำการล็อก profit ได้นะฮะ โอเคมาดูกันครับวิธีการง่ายๆเลยก็คือ จาก SL ของเราใช่ไหมครับปกติเราเข้าคำสั่งซื้อเนี่ย ราคาที่อยู่ในแนวรับนะฮะ เราตั้งใจว่าเข้าซื้อนะฮะหรือราคาหัวเก่านะฮะก็คือ pin bar หัวเก่านะฮะแบบนี้เนาะ เมื่อเราซื้อไว้แล้วนะครับเราได้กำไรนะฮะเห็นไหมฮะ เราได้กำไรแบบนี้นะครับเราก็ทำการล็อก profit นะครับอย่างออเดอร์นี้นะฮะเราจะทำการล็อก profit นะครับ วิธีการง่ายๆคือมาที่ปรับเปลี่ยนสถานะนะฮะ ปรับเปลี่ยนสถานะ เราก็ดูว่าเราจะล็อก profit ตรงราคาเท่าไหร่นะครับเราก็เอาเส้น นะฮะก็คือ ตัวนี้นะครับง่ายๆนะฮะนี่เราเทรดในมือถือเนาะโอเคเอาเส้น นะครับเลือกเส้นแนวขวางนะครับ เส้นแนวขวาง เสร็จแล้ว เราก็ได้มาแล้วนะฮะเส้นแนวขวางนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือราคาที่เราเข้าออเดอร์นะฮะ 1746.43 นะครับ เวลาวาง SL เราก็วางหลังออกมานะฮะ ก็หลัง pin bar แบบนี้เนาะ1738นะฮะจุด33ห่างมา เราได้กำไรแล้วเราก็เลื่อนจาก SL ที่อยู่ด้านหลังนะครับ เข้ามา เป็น position ที่อยู่ด้านหน้า order นะครับ position อยู่ด้านหน้า order แบบนี้นะฮะก็จะเป็น ราคาที่เราพิมพ์เข้าไปก็ประมาณ1748นะครับ อันนี้ทองคำนะฮะ เราก็ทำการ เปลี่ยนราคานะครับก็คือตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนราคาตรงนี้นะครับนี่ครับ ปรับเปลี่ยนสถานะนะฮะ 1748.58 แล้วกันเลขฮวงจุ้ย <laughs> ลงท้ายด้วย8นะฮะเอาคำๆนะฮะแต่ก็ไม่แน่นะครับนะถ้าถูกโฉลกนะเลข8เนาะโอเค ปรับเปลี่ยนนะฮะเลขฮวงจุ้ยเรียบร้อยนะฮะ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เพียงแค่นี้เราก็ทำการ ล็อกกำไรแล้วนะฮะ ถ้าราคามันดีดกลับลงมา ถึงตรงนี้ที่เราล็อกกำไรไว้ ยังไงก็เหลือกำไรระหว่างช่วงราคา 1746 นะครับถึง 1748.5 แบบนี้นะครับ เพียงแค่นี้นะฮะเราก็มีความชิลๆในการเข้าเทรดนะสบายใจแล้วนะฮะ ส่วนออเดอร์ที่มันยังใกล้ๆนะยังล็อกกำไรไม่ได้ ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ วิธีการง่ายๆนะฮะซึ่งอาจารย์ก็มีสอนในคลาสนะครับผม รอบนี้ก็คือวันที่ 8 9 10 ตุลาคมนะครับ เป็นโปรโมชั่นวันเกิดนะฮะโปรโมชั่นวันเกิดนะครับเป็นราคาที่จับต้องได้นะฮะ ซึ่งพ่อนกเองก็มีความ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า อันวิชาความรู้ที่พ่อนกให้พวกเรานี้นะฮะสามารถที่จะ เป็น อาชีพเสริมหรืออาชีพหลักให้พวกเรามีรายได้นะครับให้เรามีความรู้ในการเข้าเทรดอย่างแท้จริงนะครับ จะได้มี ความรู้แน่นๆนะฮะไม่ใช่เทรดแบบ การพนันหรือเดานะครับ เพราะวิชาที่อาจารย์ให้เป็นความรู้ที่สามารถ ทำเป็นอาชีพหลักได้นะครับ Full Time Trader ได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับพบกันครับสวัสดีครับ